สวัสดีครับผมรังสีแสงแทงตานะครับ วันนี้จะมาซ่อมหรือจะมาโม สาย USB เสียบโทรศัพท์นะครับ ต่อมาผมจะทำแบบ4เส้นดูนะครับเพราะผมทำ2เส้น มันดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เลยทำเป็น4เส้นดู ว่ามันดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้จริงไหมครับ เนี่ยก็คือเส้นสีดำ แล้วก็สีเขียวนะครับผมให้สีขาวตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เส้นสีขาวแล้วก็เส้นสีแดงนะครับสีขาวนี่คือเส้นสีแดง ต่อมา ผมจะต่อให้ดูนะครับว่ามันใช้ไฟยังไงตามหลักแค่2เส้นก็ได้แล้วครับ เนี่ย ฝั่งหัวทางนี้นะครับ ผมใช้โปรแกรม IDA 64นะครับเป็นตัววัดว่าแบตมันเข้าเท่าไหร่นะครับพอกดมามันจะอยู่หน้านี้นะครับ ผมก็จะเสียบแล้วนะครับ จะต่อให้ดูเลยทุกเส้นเลยครับ จะต่อให้ดูทุกเส้นเลย อันนี้ผมจะเสียบแล้วนะครับ เสียบ USB นะ เอาตัวชาร์จธรรมดาก่อนดีกว่า เนี่ย ทีนี้ผมต่อเส้นสีแดงมานะครับอยู่ตัวนี้ เส้นของมันที่ว่าเป็นสีดำเมื่อกี้ก็คืออยู่ที่นี้นะครับเส้นกาวนะครับ เนี่ยคือดำตัวนี้นะครับ ผมจะต่อนะครับ การต่อก็คือ ไอ้ตูดเข้าโทรศัพท์เนี่ย ผมว่ามันบล็อกยังไงไม่รู้นะครับ ฝั่งทางนี้ออกสองสายนะครับ ฝั่งข้างหลังออก3สายนะครับการต่อก็แบบนี้เลยสีแดงอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เป็นสีเขียวนะครับสีดำแล้วก็สีขาวเนี่ยอยู่ตัวนี้ อันนี้ผมจะต่อแค่2สายก่อนนะครับว่าไฟมันแบตมันเข้าไหมครับ อ๋อยังไม่ได้เปิด เปิดแล้วครับ นี่เห็นไหมครับต่อแค่2สายก็ติดแล้วฮะ แต่ว่ามันบอกว่าสถานะว่าชาร์จนะครับเนี่ยแต่ การวิ่งของมันอยู่ที่258มันยังใช้ไม่ได้นะครับ2สายตัวนี้ ทีนี้จะทำให้ยังไงให้มันวิ่งถึง700ได้ เราก็มาต่อ ไอ้นี่ไม่ถึงเส้นสีเขียวนะครับไอ้ตัวขาวเนี่ย ต่อเข้าไปให้มันอีก เห็นไหมครับไม่ยอมวิ่งไปไหนเลยครับเนี่ย วิ่งอยู่ที่แค่200 100เหมือนเก่าครับไม่วิ่งครับ ถึงจะชาร์จไฟเข้าได้ก็จริงครับแต่มันวิ่งน้อยเหลือเกินฮะ มาถ้าเกิดว่าต่อให้ครบสูตรของเขานะ เอาสายนี้สีนี่สมมติว่าเป็นสีขาวนะครับ ต่อเข้าตัวนี้ครับ มันก็ คือไม่วิ่งนะครับเนี่ยอยู่ที่213เนี่ย228เองครับ แล้วทำยังไงมันถึงจะวิ่งนะครับ ก็คือต่อแบบนี้ทั้งหมดครบแล้ว ถ้าไม่ผิดสูตรนะ มันจะ ดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วดึงไม่ได้ เนี่ยพวกนี้มันมีชิปพิเศษนะครับมันฝังอยู่ตามเนี่ย มันเลยดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู ไว้ก่อนนะครับทีนี้ผมจะต่อรวมเลยนะครับ เส้นสีดำต่างๆเป็นสีเขียวก็ดีขาวก็ดีครับเนี่ย ต่อให้มันติดกันเลยครับ นี่ต่อให้มันติดกันแล้วนะครับ แล้วให้มันมาเข้าเนี่ยสายสีดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวตรงกลางนี้สมมุติให้เป็นสีเขียวกันแล้วกันนะครับไม่ใช้ฮะ มาใช้แค่เส้นนี้เส้นเดียวฮะ ไม่เป็นอย่างนี้ แต่ก่อนเทสได้ตั้ง700เห็นไหมนะครับ วิ่งขึ้นมาอยู่ที่600ครับ600 700แปลว่าปกติธรรมดานะครับ เนี่ยต่อแบบผมว่า แต่ก่อนวิ่งอยู่ที่100 200อ่ะเนี่ยต่อมาวิ่งอยู่ที่600มิลลิแอมป์แล้วครับ600กับ700นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ช็อตกันนะครับ ถามว่าตัวพวกนี้จะทำยังไงให้มันแบบดูดีก็ใช้ปืนร้อนนะครับยิงแถวนี้นะครับแล้วก็ใช้พลาสเทปหรือท่อหดเอาก็ได้ครับ เนี่ย มันจะวิ่งอยู่มันช็อตกันเนี่ย ต่อเหมือนผมที่ว่าก็จะวิ่งอยู่ได้ประมาณ600นะครับ หรือลองมาดูอีกอันนึงมาเทียบกันอีก ต่อเส้นที่2ก็วิ่งอยู่ที่600เหมือนกันนะครับ ไอตัวข้างบนนี้ทิ้งไว้เลยครับเพราะว่ามันดึงข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ไม่ได้ครับ ต่อก็ เดี๋ยวเอาให้ดูเลย ว่ามันอยู่ยังไงกันแน่เนี่ยสีนี้จะเป็นอย่างนี้ครับเวลาพอมาเสียบนะ ด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับพอด้านนี้ก็จะเรียงกันเป็น ไอ้แดงดำๆหมดเลยนะครับแล้วฝั่งนี้ก็เนี่ยเห็นไหมผมต่อ ก็จะเป็นดำพ่วงกันหมดเลยนะครับ สายแล้วก็เป็นสีแดงเนี่ย อันนี้อันเดียวนะพวกนี้ไม่ต้องต่อครับ ไฟก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเช็คสาย ก็คือเนี่ย หัว4หัวตรงนี้นะครับ5หัวตรงนี้ตูดเข้าตรงนี้ มันไม่ได้เรื่องนะครับคล้ายๆมันบล็อกไฟไว้ยังไงไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ไปหา ไอตัว2ไอตัวทางเข้า2แค่2นะครับจะดีกว่าผมต่อหมดเรียบร้อยแล้วพวกนี้เอาเป็นแดงเป็นดำพวกนี้ไม่ติดครับ เนี่ยแดงที่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนอกนั้นดำหมดฮะถึงจะติด แต่ถึงยังไงก็ดึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ไม่ได้ครับต่อไปนี้แต่ว่าจะได้ชาร์จไฟเข้าเฉยๆนะครับ อันนี้แบบนี้ผ่านนะครับผมลองไปดูแบบเก่าครับ แบบเก่าลองดูนะครับ แบบเก่าที่ว่า ผมทำคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ ดูนะครับมันจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มันระบบมันมีแค่2เส้นตูดมันเข้าแค่2สายนะครับแดงกับดำแค่นั้นแหละครับ เนี่ย เห็นไหมครับฝั่งแดงจะอยู่ฝั่งทางนี้ เนี่ยสีแดงออกมานิดหนึ่งนี่ก็ดำมันจะเป็นท่อหดที่ผมใช้นะครับ จะเห็นไหมครับวิ่งที่500กว่า500กว่าเนี่ยก็คือปกติธรรมดานี่ไม่ใช่ตัวชาร์จเร็วนะครับ ต่อมาจะเสียบตัวชาร์จเร็วนะครับ เห็นไหมครับวิ่งอยู่ 1,400 นะครับ สายนี้ ชาร์จเร็วได้นะครับทำเองที่ว่าใช้สายไฟบ้านเนี่ยอยู่ที่ 1,400 นะครับ กับหัวชาร์จเร็วนะครับเนี่ยตัวนี้ เหมาะแก่การซ่อม เอามาใช้ช่วงเราไม่มีสาย USB ใช้นะครับ ต่อมาผมจะมาซื้อเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวนี้ก็ราคาถูกแล้วครับเนี่ยตัวนี้เส้น ประมาณ14 บาทไม่เกิน20 บาทครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้เพราะมันมีชิป ที่ว่า เอาไว้ดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้ผมลองแล้วถ้าเกิดไปซื้อหัวชาร์จ หัวไอ้ USB มานะมันไม่มีชิปที่ว่าดึงเข้าโทรศัพท์ได้นอกจากว่าเป็นสาย USB เก่าแล้วเราต่อให้ถูกต้อง มันจะใช้ได้นะครับ ต้องเสียบไว้นะครับ เสียบ เมื่อกี้ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,400 นะครับ เนี่ยชาร์จเร็วเข้าแล้วนะครับ สักพักให้ประมวลผล เห็นไหมอยู่ที่ 1,600 ครับ 1,600 1,700 นะครับ ปกติชาร์จเร็วจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 1,600 1,700 ตัวนี้ผมก็ 1,600 1,700 เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันหลบไปได้ยังไง วันนี้มาทดลองเรื่องสาย USB ทั้ง4สาย2สายอันไหนราคาถูกก็ซื้อก็ได้นะครับแต่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะซ่อม สาย USB เก่านะครับทำแบบนี้ได้เลยครับ ถึงตัวนี้ก็ต่อเหมือนผมครั้งที่แล้วนะครับเนี่ยเชื่อมให้มันติดกันให้หมดเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ เชื่อมให้มันติดกันให้หมดเลยเว้นไว้สีแดงตัวเดียว แล้วฝั่งทางนี้ก็เชื่อม เนี่ย เว้นสีแดงไว้ครับเชื่อมตัวนี้ให้ติดกันนะตัวดำสองตัวดำเนี่ย ที่ผมต่อเนี่ยต่อพ่วงกันหมดเลย ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะไอ้สองขาฝั่งเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งมันละ แค่เอาไฟเข้านะครับชาร์จโทรศัพท์เฉยๆนะครับแต่ดึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ